เห็นภาพตัวเองเหมือนกันเคยพยายามจะ ผลักขีดจำกัดของตัวเอง
ครับ
เออ
กดมิดใช่ไหม
พอไม่เอาแล้ว ตอนเล่นนี่มันแบบแค่เลยจะจบ
ใช่พี่จริงพี่ปิ๊ดเคยบอกว่าผักบุ้งลอยฟ้าทุกวันนี้แม่งลอยไม่ไหวแล้วปั่น3 นิ้วแต่ ด้วยวัยด้วย
เพลงผักบุ้งลอยฟ้าตอนที่ทำ demo ที่เสร็จเป็น demo final อ่ะ
ครับ
มัน tempo มันสมมุตินะ tempo มัน108แต่ตอนที่ไปอัด master อยู่ดีพี่ออฟก็ขึ้นไป118
โอ้
ขึ้นไป10 beat อะ
10 beat
แล้วเพลงนั้นอ่ะเราเขบ็ต2ชั้นทั้งเพลงอ่ะ เขบ็ต2ชั้นขึ้นอีก10 beat อ่ะ
โอ้โห
มันฆ่ากูเถอะ
แล้วพอจะไปทัวร์
ครับ
ท่านใน list เพลงไอตูนเขียนผักบุ้งลอยฟ้า
เป็นไงพี่ขนลุกไหม
กูขีดทิ้งเลย
โอ้
กูขีดทิ้งเลย
เฮ้ยสูตรนี้น่าใช้
ว่ะ
อันนี้ไม่ฝืน
ไม่ไหวอย่าฝืน
แต่ตัดเลย
ตัดเลยดีกว่าว่ะ
ไม่ได้
เราต้องรวมพลังกันไว้3 คน
แล้วถ้าวันนี้นะ ถ้ามีดัมมชาติมาพี่ชัดก็ขีดทิ้ง
เอาจริง
โอ้
ย
โอ้
ถ้ามีดัมมชาติพี่ชัด
แต่ตอนนั้นพวกเราก็ทำอะไร contrast กันกับสิ่งที่คิดเหมือนกันนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าพอเพลงนี้มัน อย่างตอนที่ทำความรู้สึกผิดที่บอกว่าเล่นกันไม่ได้อะครับ พอเอา for the sake of perform การ มองในมุมของการเล่นอะแล้วบ่นกันกระปอดกระแปะว่าโอ้เล่น ฝืนกันที่หายเลยแต่พอเป็นมองในส่วนของ อารมณ์หรือสิ่งที่กำลังจะสื่อสารกันทั้งหมดอะ
ครับ
ทุกคนก็บอกว่ากูลดกว่านี้ไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่งั้นไม่ถึงไอ้นี่ก่อนเลยไอ้นี่ก่อนเลยตอน
ใช่ใช่เพราะว่าอย่าง
เลยขีดมาแล้วต้องไปต่อ
ใช่ต้องไปเพราะตอนแม็กส่งมามันจะมีทั้ง blast beat ที่เป็นสับ แล้วก็ปั่นกระเดื่องเพลงนั้น204จำ tempo ได้แม่นยำ
อ๋อ204
204มันก็จะ
BPM
204กระเดื่องมันจะแบบ ซึ่งความเร็วเนี้ยถ้าย้อนกลับไปตอนเรียนมหาลัย
พี่หยิบ metronome ข้างหลังให้ผมหน่อยมีไหม204มีไหม
อันนี้ถึง
มี
204มันแค่ไหนว่ามันต๊อกต๊อก
204เหรอ
อันนี้มันต้องอ๋อ
ให้พี่แม็กจัดดิ
ทันใช่ไหมครับ metronome รุ่น
ทันนะทันแต่ต้องทันด้านไหนวะ
metronome รุ่นนี้เป็น metronome ที่พี่ปิ๊ดเอาไว้ฝึกเล่น
ตั้งแต่
เด็กๆเลยใช่ไหม
ตัว
เริ่มเลย
ตัวเริ่มเลย
ถ้าลงสุดเป็น208
204หันหน้าหน่อยพี่ หันหน้าหน่อยพี่ พังอย่างวะเนี่ยอ่ะ
น่าจะพังอ่ะน่าจะพังแล้วแหละ พังแล้ว
เหนื่อย
เหนื่อย
แต่ผมเชื่อว่า
อ๋อนี่ไง เบา
คือในมือถือมันมีไอ้พวกนี้อยู่แล้วมี metronome อยู่แล้วนะครับลองไปดูนะ204ที่เป็นบาสกระเดื่องสายยับนะพี่
ประมาณนี้ครับประมาณ
โอ้โห
ใช่ใช่
ริงกูเรียน
ริงกูไม่ทันอะไรทีเดียวเชียว
ครับ
ครับ
คือไอ้ของพวกเนี้ยถ้าเป็นตอนย้อนกลับไปสักตอนเรียนมหาลัยอะผมทำได้เพราะว่าตอนนั้นบ้าเล่นพวกนี้บ้างมันก็ทำได้เป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ
อ๋อครับ
เลยแต่พอมันหายไปนานๆกลับมาเล่นอีกทีมันทำไม่ได้แล้วครับ
หยิบมาใช้ทีมันไม่
มันทำไม่ได้มันเลยกลายเป็นการฝืน
ที่พี่บอกพี่ก็แบบฝืนเปล่าวะ
แบบ ใช่
ไอ้ มือขวาก็ต้องอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ
มันฝืนใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่อย่างท่อนปั่นกระเดื่อง
แล้วไม่ใช่แค่สองคนผมด้วย
ใช่ทุกคน
อ๋อใช่
ใช่ทุกคนไปหมดเลย
ต้องอยู่อย่างนี้
แล้วต้องร้องด้วยอ่ะ
ใช่
ใช่
ไม่ร้องตามมือไงมือมันเล่นอย่างเงี้ย
อ๋อว่าแม่งแยกประสาท
ยากยากกันนะ
โอ้พี่แม็กผมว่าพี่ไม่ใช่มนุษย์นะพี่มนุษย์ต่างดาวพี่เป็นมนุษย์ต่างดาว
มันฝืนใช่แต่ทีนี้อย่างที่แม็กว่าแต่ต่อให้มันฝืนนะแต่พอเราฟังเพลงทั้งหมดแล้วปุ๊บ
สะใจไหมพี่
มันต้องเอา
ต้องเอานะ
ฝืนก็ช่างแม่งต้องเอา
อืม
เล่นสด มันต้องเอาให้ได้อะ
อืม
เพราะว่าด้วยอารมณ์เพลงมันดันไปแบบนั้น
อ๋อ
ด้วยทางทุกอย่างมันต้องเอา
อ๋อ
มันต้องถึงมันเราต้องเอา
ซึ่งเราก็ยัง
ใช่
คีปตรงความถึงนี้ได้อยู่นะทุกวันนี้ทุกครั้งที่เล่น
ทุกวันนี้
เอาให้เฉียดมากที่สุด
มันก็ไปได้แหละครับได้แหละไปได้แหละ
ไปได้เอ้ย
ดีดีพี่ดี
ใช่
เออ
โอ้
แข็งแรงมันกลับบ้านออกกำลังกายฟิตเนสทุกวัน
นะ
เออ
ไม่
แล้วคนอื่นอ่ะคนอื่นก็ยังนะปั่นอยู่นะ
ก็ พอสุดท้ายก็กล้ามเนื้อมันก็ชินไปเองครับพี่
มันก็ชินไปเอง
ตอนแรกมันก็ไม่ค่อยได้หรอกพี่
มันไม่ได้หรอกใช่
พอกล้ามเนื้อมันชินก็ก็ได้เหมือนกันนี่หว่าเออ
ก็ได้วะ
อ๋อทำไมกล้ามนึกไม่เห็นชินเลยวะ
ฝืน
พี่